เราอยู่กันตลาดน้ำบางกล่ำครับ กับมุม ใหม่ๆภาพ3มิติ นะครับ
หันหน้ามานิ
ประมาณ
หันหน้าดูหมาหันหน้าดูหมา
ต้องประมาณแบบว่าเอ้ยอย่ามากินของฉันนะ
ตีหมาตีหมา เอาจับมือหมาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเราค่อยไปดูรูปที่ถ่ายกันออกมาครับ อ๋อถ้า จะเป็นรูปถ่ายจะเห็นได้ชัดกว่า ฝั่งนี้รูปเรือสำเภา ฝั่งนี้แม่ พี่ต้องอยู่ กลางๆแล้วก็มองไปนู่นมองไปบนหาแมว
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หน่อย
เดี๋ยวดูรูปที่จะได้ มีหลายรูปครับที่เข้ามา มีหมาจริงหมาจริง ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะเสร็จสมบูรณ์ก็ เปิดวันที่10
รถยางมาประมาณ
นะครับวันที่10ตรงนี้ก็ มาถ่ายรูปเล่นๆกันก่อนได้ครับ พี่ต้องยืนตรงนู้นใกล้ๆกับป๋องนั่น
นี่
ไปดึงเชือกเรือดึงเชือกเรือ
อ๋อเรือไปทางที่นั่นสิ
จับเชือกด้วยแหละจับเชือก
จับข้างบน
เดี๋ยวไป ดูรูปที่ถ่ายได้กันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ละรูป อีกรูปหนึ่งไคลแม็กอยู่ที่นี่ครับ จระเข้ ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยคือ นี่จะมีเครื่องหมายให้อยู่ ว่าเราต้องยืนตรงนี้ครับ แล้วก็ แบบต้องไปอยู่ตรงปากจระเข้
อยู่ยังไงพี่เฟิร์ส ยืนเหรอ
ตกใจเลยตกใจเอ้ย จระเข้มา
นั่ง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  โดนกินไงโดนกินนั่งเลย นั่งหรือนอน มาด้านนี้หน่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ
ตรงนู้นเดี๋ยวเขาจะวาง
ตลาดน้ำบางกล่ำ เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบหนึ่งครับหลังจากโควิด วันที่10นี้ มีอีกมุมหนึ่งมุมใหม่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้ เหมือนกับ เขาถ่ายเอาวิวไหมอะพี่เห็นนี่หรือว่าไง มีแมงกะพรุนด้วย
แมงกะพรุนเพียบเลย
แล้วรูปมันจะออกมายังไงนี่ <laughs> เพื่อ ใครมาครับ ช่วยบอกเราหน่อยว่ารูปนี้ถ่ายยังไงมุม ตรงนู้นท่าน้ำ อ๋อนี่เป็นท่าน้ำเป็น สระน้ำ พี่เฟิร์สต้องไปเดินที่สะพานต้องไปยืนที่สะพานไหมอ่ะ
นั่งบนนั้นเนี่ย
นี่ก็เป็น บรรยากาศของ ตลาดน้ำบางกล่ำ นะครับ เดี๋ยวจะ เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากโควิดผ่านไปนะครับวันที่10ตุลานี้ อดใจรอ นะครับช่วงนี้ก็ มาถ่ายรูป เล่นๆก่อนได้ นะครับ มีภาพสามมิติให้ ลงไปยืนในน้ำเลยอ่ะ นะครับ ไป นะครับ นี่ก็ ตลาดน้ำบางกล่ำ เจอกัน10ตุลานี้ครับ ปลาอยู่ไหน นั่นน่ะจับจมูกแบบนั้นเลยเมื่อกี้